ว่านรู้สิ่งต่างๆไม่ใช่สิ่งที่ คุณคิดฉันชอบดาจีแต่ฉัน รู้ดีว่าดาจีเป็นของคุณ หยุด เพราะเหตุนี้ฉันจึงหนีมาราวกับว่าเราเป็นเพื่อนซีกัน โชคดีที่ตอนนี้ฉันไม่หุนหัน พลันแล่นไม่เช่นนั้นมันคงจะแย่ โอ้จริงเหรอ ในที่สุดคุณก็ยอมรับมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ลู่มิงยูเอ็น ทำไมคุณไม่มา เหมือนกับว่าฉันจะไม่ทำร้ายคุณ ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันยอมทำร้าย ตัวเองดีกว่า กำจัดใบหน้าหน้าซื่อใจคดของคุณออกไป ฉันเคยมีใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ตอนนี้ครอบครัวของฉันตกต่ำ ฉันยังคงต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจ คุณแสดงมันให้ใครดู โจชีเว คุณคิดว่าคุณยังคงเป็นหญิงสาวที่ครอบงำเหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ ฮิฮิ วันรู้ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะมีความนับถือตนเองต่ำขนาดนี้ แม้ว่าฉันจะทำตอนนี้ก็ตามคุณ มันยังอยู่แบบนี้ ตะลึง เวเวตอนนี้คุณอยู่ในมือของเธอแล้วทำไมคุณไม่ทำตามที่เธอพูดล่ะ ไม่ดี เวเวตกอยู่ในอันตราย ฉันไม่สามารถนั่งรอความตายอีกต่อไป เว่ยเว่ยคุณสบายดีไหม อุ้ย มู่หยานไปเร็วเข้า ฉันไม่สนใจว่าคุณเป็นใคร ปล่อยเว่ยเว่ยไปซะ เว่ยเว่ย ฉันประเมินคุณต่ำเกินไป คุณต้องการให้ฉันปล่อยผู้หญิง คนนี้ไปเหรอ ทำไมล่ะฉันยังไม่ได้คิดถึง ปัญหานี้เลย ทำไม ลองคิดหาเหตุผลที่ดีบางทีผู้หญิงคนนี้จะปล่อยเว่ยเว่ยไปก็ได้เหรอ ยิ้มแต่ไม่ยิ้ม มูยานปล่อยฉันไว้คนเดียว แล้วออกไปจากที่นี่ซะ เป็นไปได้ไหมที่หลู่หมิงหยวน และคนอื่นๆกำลังซุ่มโจมตี อยู่รอบๆเช่นเดียวกับตำรวจ ดังนั้นมู่หยานจึงสงบมาก คุณต้องรีบคิดหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลไม่สามารถปฏิเสธได้ง่ายๆและไม่มีช่องโหว่ในตันกะและดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นเพื่อนที่ดีกับเว่ยเว่ย ด้วยวิธีนี้เรื่องใหญ่ๆย่อมกลายเป็นเรื่องเล็กๆนั่นเอง ถือเป็นทางออกที่ดีที่สุด ความสิ้นหวัง ฉลาดขนาดไหนคุณอย่าตื่นเต้น ไม่น่าแปลกใจที่คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระกับฉันที่นี่ ปรากฏ ว่าคุณมีผู้ช่วยคุณกำลังถ่วงเวลา ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นลูมินจยูอัน หรือ เจ้าหน้าที่ยาวพวกเขา ตราบใดที่ฉันรักษาผู้หญิง คนนี้ให้มั่นคงก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาพวกเขาจะสามารถ ช่วยไว้ไว้ได้อย่างแน่นอน ใจเย็นก่อนถ้าปล่อยไว้ไว้ตอน นี้ เราสามารถแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮ่าฮ่า คุณคิดว่าฉันเป็นเด็กสามขวบที่เกลี้ยกล่อมง่ายขนาดนี้เหรอ เพื่อน แค่เรื่องล้อเล่นระหว่างเรา เหมือนเราเป็นเพื่อนกัน ฉันจะบอกพวกเขาว่ามันเป็นการเข้าใจผิด ถ้าพวกเขาเป็นเพื่อนกันพวกเขาจะคิดยังไงว่าจะขึ้นไปนอนเตียงผู้ชายของฉันทุกวันได้ยังไง พวกคุณสุดยอดมาก ในสายตาของเธอด้วย น้ำตานั่นเยี่ยมมาก คงจะมีความเข้าใจผิดอยู่บ้างเวเวไม่ใช่คนประเภทนี้ เข้าใจผิด ถ้าฉันไม่ได้เห็นไดอารี่ของ เธอโดยบังเอิญ ฉันยังคงอยู่ในความมืดมิด เพื่อนสนิทของฉันได้ล่วงประเวณีกับคนของฉัน ฉันเป็นเรื่องตลกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เวเวเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดฉันจะบอกคุณทุกอย่าง ถ้าคุณชอบผู้ชายของฉันบอกฉันได้ว่าทำไมคุณถึงทำเรื่องเล็กๆน้อยๆลับหลัง มันเหมือนกับว่าดอจีเป็นของ คุณตั้งแต่ต้นจนจบเขารักคุณมากที่สุด แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในตัวฉันแต่คุณก็ยังต้องเชื่อในดอจีใช่ไหม ใช่เดิมทีดอจีเป็นของฉันทั้งหมดเป็นเพราะคุณผู้หญิงใจร้ายคุณต้องเป็นคนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งดังนั้นดอจีจึงเย็นชากับฉันมากเมื่อเร็วๆนี้ ใจเย็นใจเย็น หุบปากไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณเป็น ผู้หญิงเลวที่ถูกคนอื่นเก็บไว้ และคุณยังแกล้งทำเป็นห่างเหิน ต่อหน้าฉันมันน่าขยะแขยงจริงๆ จะอ้วก เว่เว่โปรดอย่าพูดอะไรรุนแรงเพื่อกระตุ้นผู้หญิงบ้าคนนั้น วันวันรู้ อดทนอีกนิด อดทนอีกหน่อย เว่ยเว่ยรอดได้เร็วๆนี้ ปรากฏว่าฉันสกปรกในใจคุณมาก คุณเก่งกว่าฉันทุกอย่างตั้งแต่คุณยังเด็กคุณมีภูมิหลังครอบครัวที่ดีมีผลการเรียนดีและคุณ ยังสวยอีกด้วย ต่อมาพ่อของคุณเสียชีวิต ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ครอบครัวของคุณมีภาระหนักหนาสาหัสฉันจึงวิ่งไปปลอบคุณ ในที่สุดเธอก็มีวันร่วงหล่น จากฟากฟ้าจริงๆตอนนั้นผมแอบให้อยู่นะ อย่ามองย้อนกลับไป อย่ามองย้อนกลับ ไปอย่ามองย้อนกลับไป ใกล้ชิดมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ฉันภูมิใจที่สุด ฉันรู้ว่าคุณชอบเขาตั้งแต่แรก ต่อมาก็พลิกผันในที่สุดเราได้พบกับดอจีด้วยกันแต่ ดอจี ตกหลุมรักฉัน ฉันแค่อยากเห็นการแสดงความ รักของคุณแต่ทำไม่ได้ ฉันยังลากเธอมาอยู่กับเราสองคนทุกวัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ